ตัวนี้นะคะเป็นลูกหมากคันชักนะคะ ลูกหมากคันชัก ตัวนอกนะคะ ตัวนอกของ ST171 แต่โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้จะยาวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละส่วนกันนะคะ ดูที่เกลียวก่อน เกลียวจะ 12 มิลนะคะ ส่วนของเกลียว 12 มิล taper ตรงนี้อยู่ที่ 36 มิลนะคะ ตัวนี้เป็นเกลียวในนะ เกลียวใน เดี๋ยวเราดูนะคะ เกลียว 14 มิล ประมาณ 14 มิลนะคะ แล้วก็ความยาว
สวัสดีครับ อ่า
อยู่ที่ 19 มิลนะ 19 เซนติเมตรค่ะ